วัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้ซีมอนจะทำสวย แต่งสวยซีมอนจะแต่งสวย มักเล่นในเครื่องสำอาง พี่สาวมัดหวีผมให้แล้วพี่น้อง แต่งสวยแต่น้อย มีแวว <laughs> เอาหวีผมให้น้องเลย เอาเนี่ยของเล่นอันที่ว่าเสริมสวยของเด็กน้อย พี่น้องก็เบิ่ง พี่กับน้องแต่งสวยกัน รับตารับตา โอ้ย งามแต่ว่าลิปสติกเด้ลิปสติก
Is
ปล่อยผมยาวคือยังพีบ่ยอมตัดผมสั้นลูกชายข่อย
A, A, A.
<laughs> ทาลิปสติก เพื่อน
Deze moeten eerst. Mooie, mooie, prachtig. Is het zo?
หุ่นทาเล็บ <laughs>
Een hond.
เอาทาเล็บ คุ้มน้องทาเล็บ คนจามพร้อม คนเอ้ยมาเด้อกู เอาเฮ็ดอิหยังต่อบัดที่นี่
Mag ik ook?
คนเอา สลับกันเปลี่ยนกัน เอาทำสวยให้พี่แฟนหน้าเนี่ยแฟนหน้านั่งอยู่เฉยน้องจะทำสวยให้ เอาหุ่นเป่าผมให้พร้อม คอหัวพร้อม <laughs> เอา เอาอหย่างเนาะเอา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  <laughs> คือฝ่าวฟังแถะแฟนหน้า เอาซิมอนจะทาลิปสติกให้แล้ว ปัดแก้ม ของเล่นขายของให้หน่อย เครื่องสำอางพลาสติก เอาเอา เป็นอย่างเนาะ ทาเล็บบ่ โอ้ ทาลูกตา สวย เอาทาลิปสติกแน่ลิปสติกพี่แฟนหน้าท่านทาลิปสติกเลย ผมผมกับฟูเถอะ บ่หวีเที่ยวซิมอน ใส่ทาทาลิปสติกทาลิปสติก มืดมืดครึมครึมพี่น้องเอ้ยบ้านคอย บรรยากาศ
Lolly.
ใส่
Lolly.
โลลี่มันอยู่ใส่โลลี่ก็ลูกอมแล้ว นี่เด้อันนี้เด้ซิมอนนี่ เอาทาลูกตาให้พี่ จิ้มลูกตาซะเด้อล่ะ <laughs> เพื่อน สวยคนนี้ลูกชายข่อย เอาไหนอีก ใส่เบิ้งเนี่ยปัดอ่ะ
Deze.
นี่เดซิมอนเปิดพี่สาวบอกว่าใส่นี่ เอา
Wacht, deze.
เอาใส่หยังใส่ หยัง
Nee, ik let er niet kijken.
ปุ่น
Ik let er niet kijken.
อันนี้กิฟตัวนี้
Nee. Ik let er niet. Neem deze.
ใส่ ใส่เออเอาได้ผมได้ผม เอาได้ เอาบอกพี่ปิดลูกตา
Er
ปุ่นพี่น้อง เป็นขายของ อันใดร้านเสริมสวยบักซีมอน <laughs> เอาเสียงอันในเป่าผมคือเสียงไปตาให้แท้ พูดน่ะเสียงเป่าผมมืดมืดคึมคึมพี่น้อง พูดเสียงเป่าผม โอ้ยเจ้าของร้านเสริมสวยคือมีเสียงให้ <laughs> เอา นาโค คือทาลิป เอาให้มองมองกระจกโอ้เฮ็ดอีหยังเนาะน่ะ โอ้ปิดลูกตา ปิดลูกตาจะเฮ็ดหยังเนาะ
Ogen open. Ogen.
เพิ่นปิดโอขึ้นเพิ่นนะลูกตา ปิดสวย
Lekker.
นี่ของเหรียญยางมัดผมลูกข่อย บึก
Chicken, chicken, chicken.
เพิ่นยางมัดผม
Lekker. Chicken, chicken.
มืดครึมๆสักหน่อยได้อพี่น้องแดดสะท้อนเข้ามาหน่อยหนึ่งในบ้านทุกข่อย ของเล่น เด็กหน่อย ยางมัดผม ยางมัดผม เอาหวีผมให้พี่แฟนนาเนี่ยทำสวยๆ ทำสวยๆหวีผมสวยๆ ความสนุกสนานของเด็กน้อยพี่กับน้อง สไตล์บ้านๆคือเก่า ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมช่อง Simon NL Channel ด้วยค่ะเด้อ เอาเอาดึงหัวกันไปแล้ว พอใจคักเฮ็ดเขาได้ เอาไปบายพี่น้องคนแน่แฟนนา แฟนนากำลังจะเคิมน้องหวีผมให้ คลิปนี้ก็ยาวตามมาตรฐานพี่อยู่คือเก่าลงคลิปมือละหาคลิปสิบคลิปโลดข่อย <laughs> ผู้ใดที่ว่าอั่นเขาว่าเบิ่งคลิปข่อยก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้า อุตส่าห์เขามาเบิ่งคลิปบ้านๆสองพี่น้องสองแสบขี้ดื้อใหญ่คอยติดตามตอนต่อไปเด้อจ้า ว่าคลิปของอันซีมอนแฟนนาสิออกมาสไตล์แบบใดอีกน้อจ้า
Ew.
บ๊ายบาย
Bye bye.